แม็คนั้นมดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ก็ รู้ตัวไม่นานครับแต่ว่าซ้อมมาตลอดครับ
เราซ้อมอยู่แล้วอ๋อนี่เรามาแทน
ซ้อมอยู่แล้ว มาแทนครับ
รู้ตัวกี่วัน
รู้ตัววันที่27ครับก็ลดน้ำหนักเลยแต่ว่าซ้อมมาก่อนหน้านั้นก็ซ้อมตลอด
ที่ 7 เราซ้อมอยู่แล้วเจอนี้เรามีรายการอยู่ไหมจริงๆยังไม่มีแต่เราก็ซ้อมปกติ
ยังครับ ปั้มให้เพื่อนปั้มให้พี่
ก็คือเป็นคู่ซ้อมกับเพื่อนๆอยู่
ครับครับ
แต่พอเขาโทรปุ๊บก็มาเลย
ก็ มาเลย
แต่รู้ตัวก็3 วันโอ้ยก็สบายๆ
ครับ สบาย
คือเราสบายอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
19
เราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
56โล
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็เตะขาต่อยหมัดครับวงในก็ได้ครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ ฝนเหนือ
ครับ
ไม่เคยเจอกันแน่นอนเป็นไฟแรกเลยแต่ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ไม่เคยครับ ครับ ไม่ครับไม่หาคลิปไม่เจอ
อ๋อหาไม่เจอก็เลยยังไม่รู้ว่าเขาเป็นมวยแบบไหนแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ เรื่อยๆครับแล้วก็
ค่อยๆไปก่อนเนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาบนเวทีและแก้ไขกันตรงนั้นเลย
ดู ใช่ ครับ
เปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
2แล้วครับ
2 ไฟต์ไปต่อยที่
บุรีรัมย์แล้ว
บุรีรัมย์ทั้ง2 ไฟต์เลย
ก็ศรีไม่ครับแล้วก็ศรีสะเกษครับ
อ๋อบุรีรัมย์นี่เราชั่งต่อยใช่ไหม
ล่าสุด ช่าง
วันนั้นเจอกับ
เพชรบ้านดอน
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้เขามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
114ครับ
วันนี้ต่อย 117ใหญ่ไหม
17 ก็ใหญ่อยู่ครับก็
ก็ปล่อยๆมาเพราะ
สบายๆครับ
มันมาแทนกันด้วยเนาะ แล้วไฟต์สองนี้เราต่อยที่
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษอันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อย
ชั่งต่อยเวทเท่าไหร่
54 กิโลครับ
ให้4 กิโลไปปอนด์นี่ประมาณ
119 100
แล้วเป็นไง
ชนะครับ
ชนะมาแล้วก็มาไฟต์นี้มาแทนนี่เลย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์
เอา
ก็มาปาก27นะ
80-90%
ได้เนาะ
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ไอ้เสาเอกเสาเอกก
สมบูรณ์แข็งแรง
ไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บ
็เขาขยับมาชิงแชมป์มา
ไม่มีครับ
คือพร้อมได้เลย
ที่ 21นะถ้าพี่จำไม่ผิด
พร้อมครับ
เราต่อยมวยมานี่รวมๆหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
50-60 ไฟต์ครับ
ชิงแชมป์ไม่ได้
เราคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ทำได้ไม่ได้
ทำได้แน่นอน
ต้องได้นะโอเคขอบใจว่าน้องชายครับ
สู้แน่